กลุ่มอสมหมู่ที่ เจ็ด ชุมชนที่ ห้า บ้านหัวถนนนะคะ ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนในชุมชน เนื่องในโอกาสวันพ่อแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ ห้า ธันวาคมนะคะ ที่บ้านหัวถนน ตำบลหัวทะเล จังหวัดนครราชสีมาค่ะ นางอารีรักวิเศษ ประธานอสมหมู่ที่ เจ็ด ชุมชนที่ ห้า บ้านหัวถนน พร้อมด้วยคณะ นำโดยคุณหมอบิว เจ้าของบ้านกิจกนก คลินิกนะคะ ซึ่งเป็นคลินิกตรวจสุขภาพประจำชุมชน โดยในวาระครบรอบ สามสิบเอ็ด ปีของการก่อตั้งคลินิก จึงได้มีการเชิญชวนให้คนในชุมชน ร่วมกันทำกิจกรรมเพื่อบำเพ็ญประโยชน์ เนื่องในวันพ่อแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทางด้านของนางอารีประธานอสมหมู่ที่ เจ็ด ได้เล่าว่า คุณหมอบิวนะคะ ได้มาปรึกษาว่าในปีที่ผ่านมาครบรอบของคลินิกก็จะมีการทำบุญในหลายรูปแบบ แต่ในปีนี้เนื่องด้วยประเทศไทยได้สูญเสียแม่ของแผ่นดิน แล้วก็อยากจะทำประโยชน์ให้กับประชาชนในพื้นที่ได้มากกว่าเดิม ด้วยการตั้งโรงทานที่มีชื่อว่าทำดีเพื่อพ่อแม่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งทางด้านของนางอารีเองได้ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวค่ะ
กิจกรรมวัน วันพ่อวันที่ห้าธันวาเป็นวันพ่อแห่งชาติ ทาง คุณหมอบิวและอสมในหมู่เจ็ดบ้านหัวถนนชุมชนที่ห้าได้ร่วมกิจกรรมที่จะดูแลประชาชนในหมู่บ้านและหมู่บ้านใกล้เคียงเพื่อจะให้ เพื่อเป็นความสำคัญของวันพ่อเนาะวันพ่อของรัชกาลที่เก้านะคะก็ได้ ทางคุณหมอแล้วก็ครบ ครบกับคลินิกกิติกนกครบสามสิบเอ็ดปีครบรอบนะคะวันนี้ คุณหมอบิวก็เลยได้ร่วมกับอสมจัดกิจกรรมนะคะ เพื่อ ให้กับชาวบ้านตรวจโรค ตรวจโรคตรวจสุขภาพให้ยาให้กับชาวบ้าน แล้วก็มีตัดผมฟรีอาหารอาหารก็จะมีก๋วยเตี๋ยวมีขนมมี ข้าวเหนียวแล้วก็จะมีหอยทอดตามมาแล้วก็มีไอติมไอติมที่มาแจกหมู่บ้านแล้วก็เสื้อผ้า มาให้ชาวบ้านมาเลือกไปใช้นะคะวันนี้ก็เป็นวันสำคัญทางคุณหมอวิวท่านก็คิดโครงการขึ้นมาค่ะเป็นวัน วันที่ห้าธันวาคม ของทุกปีค่ะคุณหมอก็จะร่วมกิจกรรมกับอสมในหมู่บ้านค่ะ
ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวนะคะก็ประกอบไปด้วยการตรวจสุขภาพฟรี ซึ่งจะมีกลุ่มของอสมนะคะเป็นผู้ที่ตรวจคัดกรอง เพื่อส่งไปตรวจกับคุณหมอบิวและรับยาตามอาการ นอกจากนี้นะคะยังคงมีบริการตัดผมฟรี เติมยางลมนะคะตั้งโซ่รถจักรยานยนต์ฟรี ซึ่งก็เป็นร้านที่อยู่ภายในตึกเดียวกันร่วมช่วยร่วมกันนะคะแล้วก็ยังมีโรงทานของพี่น้องประชาชน อาทิก๋วยเตี๋ยวนะคะข้าวมันไก่รวมถึงข้าวขาหมูนะคะขนม วุ้นไอศครีมกะทิสดนะคะแล้วก็ยังคงมีเสื้อผ้ามือสองที่นำมาแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่อีกด้วยค่ะ